สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีต้นไม้สวยๆมาแนะนำนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้อยู่ในสกุล Dieffenbachia ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Dieffenbachia majestic money ชื่อไทยก็คือต้นคู่บารมีรางเงิน ลักษณะใบเป็นรูปไข่ ปลายใบแหลม พื้นใบสีเหลืองทอง กระดูกสีขาว มีสีเขียวกระจายทั่วใบ ขอบใบเป็นคลื่น ลำต้นสีเขียว ก้านสีขาว ขอบก้านสีเขียวนะครับ เป็นต้นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็ก สูงเต็มที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่ง เมตร ต้นคู่บารมีรางเงินเป็นต้นไม้ที่มีลวดลายคล้ายๆกับพายุฝน เหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับทั้งภายนอกและก็ภายในอาคาร เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดรำไร รดน้ำปานกลาง ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ Dieffenbachia majestic money ต้นคู่บารมีรางเงินครับ สวัสดีครับ